ทำมาหากินได้แล้วนี่มี มีเตานี่ ตะแกรงนี่กับข้าว ใส่กระติบไป ไข่
นี่คือลักษณะของถ่านที่เผาด้วยอุณหภูมิต่ำ เมื่อเวลาติดไฟจะเกิดเป็นเปลว ชัดเจนนะครับ เราไม่ สามารถเรียกถ่านแบบนี้ว่าถ่านปิ้งย่าง เราต้องเรียกว่าถ่านหุงต้ม เห็นเปลวแก๊สที่ออกมานั้นคือแก๊สที่ หลงเหลืออยู่จากการเผาถ่าน
เปลี่ยนมามันเฮ็ดหยังวะกูกูกูที่ว่ามันเป็นยังไง
นะครับ คราวนี้ไปดูถ่านที่ เผาที่อุณหภูมิสูงนะครับ ลักษณะของถ่านที่เผาที่อุณหภูมิสูง จะไม่ไม่ติดเปลว ไม่มีเปลวครับ ไม่มีควัน เห็นไหมครับ ไม่มีเปลว ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น ไม่แตกประกาย ความร้อนสูงแต่ไม่มีเปลว ของแก๊สใดๆ คือแก๊สมันออกเกือบหมดแล้วนะครับ อันนั้นคือถ่านที่เผาด้วยอุณหภูมิแปดร้อยกว่าขึ้นไป ที่เห็นนะครับ ส่วนตัวนี้คือถ่านที่เผาด้วยเตา ไพโรไลซิสหรือเตาอบ ครับ จะมีพลังงานความร้อนเหลืออยู่มากจากแก๊ส เพราะฉะนั้น เหมาะที่จะเอาไปใช้หุงต้ม นะครับ ไม่เหมาะที่จะปิ้งย่าง แต่ว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็คือเราเอาถ่านหุงต้มเนี่ยมาหุงต้มก่อน ต้มน้ำ ต้มข้าว นึ่งข้าว ทำแกงก่อน เสร็จปุ๊บพอแก๊สที่เห็นเป็นเปลวเนี่ยหมดไปก็แสดงว่าถ่านนั้นพร้อมที่จะปิ้งย่างแล้วนะครับ เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ สวัสดีครับ